ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาลดพุงด้วยท่ายืนยามเช้าค่ะ ว่าแล้วนะคะ ลุกขึ้นมายืนเลยค่ะ เริ่มต้นยามเช้าไปด้วยกันง่ายๆนะวางเท้านะคะกว้างอยู่ในระดับเชิงกรานถ่ายเทน้ำหนักให้ดี มือทั้งสองนะคะแตะไปที่ใบหู จากนั้นบิดลำตัว ซ้ายและขวา ถ่ายเทน้ำหนัก balance ตัวให้ดีไปด้วยกันช้าๆก่อนยามเช้า ยังไม่ต้องเร่งจังหวะ ซ้ายขวานับหนึ่ง เกร็งหน้าท้อง เห็นไหมคะเวลาครูบิดนะคะเกร็งหน้าท้องเขมวหน้าท้องแล้วดึงข้อศอก โดนเข่าเลย บิดลำตัว ลดทั้งเอวลดทั้งพุงด้วยท่ายืนทำสลับง่ายๆแบบนี้ ซ้ายขวานับหนึ่ง ห้า สี่ บิดลำตัวเกร็งหน้าท้องบิดนะคะยกเข่าขึ้นสูงๆแทงเข่าขึ้นสูงๆฮึบ สอง เยี่ยมมาก และ หนึ่ง สุดยอดมากๆค่ะจากนั้นแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้านะคะ หายใจออกลึกๆจากนั้นค่ะ มือทั้งสองประสานแบบนี้ ดึงเข่าขึ้นค่ะ เตะขึ้นแบบนี้วางเท้ากว้างนะคะถ่ายเทน้ำหนักให้ดี เกร็งหน้าท้อง โก่งลำตัวลงมา เขมวหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องแทงเข่าขึ้นมือแตะไปที่หัวเข่ายกเข่าขึ้นมาสูงๆซ้ายขวานับหนึ่ง ทำประมาณสิบครั้งเกร็งหน้าท้องเยอะๆยอดเยี่ยมมากๆค่ะ อัพ ต้องเกร็งหน้าท้องด้วยนะไม่ใช่ดึงเข่าขึ้นมาอย่างเดียวต้องโก่งลำตัวดูด้านข้างลำตัวโก่งนะคะ แล้วดึงเข่าขึ้น เกร็งหน้าท้องของเรา เยี่ยมมาซ้ายขวานับหนึ่ง ขออีกห้าค่ะ ยามเช้าแบบนี้อย่าเร่งอย่าร้อน <laughs> เริ่มต้นปลุกพลังยามเช้าไปด้วยกันอารมณ์ดีสุขภาพดีแข็งแรงไปกับครูซาร่าค่ะ ห้า สี่ สาม สองและสุดท้ายค่ะ และหนึ่ง เยี่ยมมากคราวนี้เราสวิงหัวไหล่มาด้านหน้าย่อลงเล็กน้อย คลายเส้น ยืดเหยียดยามเช้าด้วย ออกกำลังกายไปด้วยให้ heart rate ของเราเพิ่มขึ้นมาหน่อย ก่อนที่จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ขออีกสามครั้งค่ะสาม สอง และหนึ่งสวิงกลับด้านหลัง เยี่ยมย่อเล็กน้อยย่อเล็กน้อย หมุนหัวไหล่ค่ะ ให้ข้อต่อของเราเนี่ยไม่ติดไม่ขัดไม่ปวดไม่เมื่อยนะ สุดยอดมากๆค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้นะคะกับรายการ Morning Fit with Zara และสุดท้ายหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะจากนั้นมือทั้งสองประสานขึ้นด้านบน แขนแนบใบหูเลยแขนตึงๆแนบใบหูหายใจเข้าออกลึกๆโน้มซ้ายสักหน่อยโอ้ยก่อนออกไปทำงานขาตึงอ่ะโน้มขวาโน้มขวาเร็ว หายใจลึกๆอย่ากั้นลมหายใจยามเช้าแบบนี้รับออกซิเจนยามเช้า แข็งแรงไปด้วยกันแบบนี้ค่ะมือทั้งสองประสานขยับไปเท้าออกไปเล็กน้อยและก้มลง ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะออกกำลังกายนะคะต้องทำให้ได้ทุกวันค่ะกับรายการ Morning Fit with Zara ค่ะเรามาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ไปด้วยกันค่ะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ